เอาละครับสวัสดีครับท่านผู้ชมนะวันนี้อยู่กับผมผมชื่อทายนะวันนี้อยู่เกม Five Nights at Freddy's ทู ก่อนหน้านี้นะครับมันมีเหมือนอันนี้เหมือนเหมือนเราจะบังคับอะไรได้สักอย่างอันนั้นผมถ่ายไม่ทันนะ ตอนตรงตรงนั้นแต่ตรงนั้นอะถ่ายไม่ทันมันมาเร็วมากคือมันเหมือนจะให้หัน หันตุ๊กตาเหมือนเรากำลังเล่นเป็นพี่หมีอยู่อย่างเงี้ยเราหันซ้ายเราเจอพี่เป็ดหันขวาเราเจอพี่ต่ายอะไรเงี้ยเออ หลังจากนั้นก็ หลังจากนั้นก็ไม่เกิดอะไรขึ้นครับหลังจากนั้นก็มาอยู่หน้าเกมนี้เลยครับเกม Five Nights at Freddy's สองนั่นเองครับต่อจากภาคแรกเลยนะครับภาคแรกนี่ทำผมเจ็บแสบมากครับอือหือ ภาคนี้ก็เลยกะจะมาดูหน่อยว่า gameplay เป็นยังไงครับมีน้องคนนึงพิมพ์มาบอกว่าอยากให้ผมเล่นภาคสี่นะครับแต่ว่า ผมบอก <laughs> ผมบอกจากตรงนี้ก่อนนะครับน้องครับพี่ยังไม่เคยพี่ยังไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่ามันมีภาคหนึ่งถึงภาคสี่โอ้โหผมนี่ถึงก็ต้องไปไล่หาเลยครับมันมีภาคต่อด้วยเหรอวะโอ้ภาคสองและภาคสองนะครับพัฒนาปีเดียวกันกับภาคแรกนะครับคือสองพันสิบสี่นั่นเองโอ้โหผมก็แบบเกมนี้ขยันเนาะเกมนี้พัฒนาโดยสกอตต์คาลตันนะครับหน้าเมนูนี้ก็หลอนแล้วนะจากนั้นก็ new game กันไปเลยนะครับ Hell Wanted Grand Reopening นะครับโอเคเปิดใหม่แล้ว อุ้ยพี่หมีพี่พี่หมีพี่เป็ดพี่ต่ายเขาเปลี่ยนไปว่ะเจ็ดเค โอ้พี่เป็ดเขาเป็นผู้หญิงหรอกเลย ผมคิดมาตลอดเลยว่ามันจะตัวผู้นะเนี่ยโอเคนี่คือภาคสองใช่หรือไม่ แล้วประตูประตูไม่มีเลยมันไอ้ภาคนี้ไม่มีประตูอ่ะ อันนี้เป็นอะไรท่อ
Uh, hello?
มีท่อสองท่อนะ
Hello, hello? Uh, hello and welcome to your new summer job at the new and improved Freddy Fazbear's Pizza.
อ่ะทำไมตรง กลาง เอ้ย กดตรงกลางไม่ได้ว่ะกดได้แค่ สองด้าน นะ
Uh, I'm here to talk you through some of the things you can expect to see during your first week here
ผมพยายามกด หานะมัน มันปิดประตูยังไง วะนี่มันมีประตูอยู่ตรง
to help you get started down this new and exciting career path.
เนี้ยแต่ปิดไม่ได้ฮะ นี่ไงเขาเปลี่ยนใหม่
Uh, now, I want you to forget anything you may have heard
อ่า อันนี้เดี๋ยวนะโอ้นี่ไง
about the old location.
กด
You know,
control เอ้ยเดี๋ยว เฮ้ยอะไรเนี่ย
uh, some people still have a somewhat
สีแดงเอ้ยใส่หมวก
negative impression of the company.
เอ้ยใส่หมวกพี่หมีได้ว่ะเจ๋งว่ะ
Uh, that old restaurant was kind of left to rot for quite a while, but I want to reassure you,
กด control ค้างเพื่อ เปิดไฟฉาย นะครับ โอ้เพื่อใช้ไฟฉาย โอเคเปิดกล้อง
Fazbear Entertainment is committed to family fun and, above all, safety.
มา โอ้อันนี้ คือ
They've spent a small fortune on these new animatronics.
พี่เป็ด พี่หมีพี่ต่ายโฉมใหม่นะครับ
Uh, facial recognition,
แล้วพี่หมาเราจะอยู่ไหนวะ
advanced mobility. They even let them walk around during the day.
มีเสียงอยู่ในห้องนี้นะ
Isn't that neat?
อะไรเนี่ย
<clears throat> But most importantly,
Wins Up อะไรเนี่ย Wins Up Music Box หรือเปล่า
they're all tied into some kind of criminal database so they can detect a predator a mile away.
ไม่มีอะไรเกิดขึ้น นะ เฮ้ยอะไรวะเนี่ยตัวอะไรวะเนี่ย
Heck, we should be paying them to guard you.
มันมืด จังวะภาคนี้มืดมากเลย
Uh, now, that being said, no new system is without its kinks. Uh,
มืดมากผมมองอะไร ไม่เห็นเลยโอ้มีห้องพัง
you're only the second guard to work at that location.
มีห้องพังเหมือนภาคแรกเลยนะ
Uh, the first guy's been a tenth week, but complained about
ครับ โหมืดไปไหมเนี่ย
conditions. Uh, we switched him over to the day shift.
โหโคตร มืดเลยเรื่องนี้กูจะเห็นไหมเนี่ย
So, hey, lucky you, right?
เฮ้ย เสียงอะไร
Uh, mainly he expressed concern that certain characters seemed to move around at night
ในห้อง ในห้องนี้มัน ไอ้ คิด อะไรเนี่ย
and even attempted to get into his office.
คิด โคฟเหรอคิดโคฟน่าว่าอย่างเงี้ ย
Now, from what speed and wind it up for a few seconds,
พวกพี่ หมีพี่เป็ดต่ายก็อยู่เนี่ยคืนแรกคงไม่เอา อะไรเยอะหรอก
it doesn't seem to affect all of the But it does affect
ใช่ไหม
one of them.
อืม ใช่ โอเค
Uh, and as for the rest of them, we have an even easier solution.
อ้าวดูนึกว่ามึงตัดสาย แล้วเนี่ย
You see, there may be a minor glitch in the system, something about the robot seeing you as an endoskeleton without his costume on and wanting to stuff you into the suit.
ภาคนี้เล่นยังไงวะเนี่ย ไอ้พัดลมนี่อีก แล้ว ผมจำได้นะ ภาคแรกมันมี พัดลมแบบนี้แบบเดียวกัน เป๊ะเลย บ้าเอ้ย
So hey, we've given you an empty Freddy Fazbear head.
สวมหมวกนี่ไม่รู้ว่าเอาทำอะไร
Problem solved. You can put it on any time and leave it on for as long as you want.
อาจจะเอาไว้หลบพวกตุ๊กตา ก็ได้
Eventually, anything that wandered in will wander back out.
พวกพี่หมีพี่เป็ด พี่ต่ายก็ยัง อยู่ที่เดิมนะเอ้ย อันนี้รถว่ะ
Uh, something else worth mentioning
เราต้อง
is kind of the quirky modern design of the building.
อ๋อ เราต้อง recharge ให้มันเต็มใช่ไหม เพื่ออะไรวะ
You may have noticed there are no doors for you to close.
ไม่รู้เหมือน กัน
<laughs>
ทำทำไป ก่อน
uh, but hey, you have a light,
เผื่ออาจจะมีการ jump scare แบบพิเศษโผล่มา
and even though your flashlight can run out of power, the building cannot. So don't worry about the place going dark.
เฮ้ย มี เสียงเดินมีเสียงเดิน
Well, I think that's it.
แล้วเราจะรู้ได้ไงว่า พวกมันมา
Uh, you should be golden. Uh, check the lights, put on the Freddy head if you need to.
โอ้โหหายไปสองตัว เลย หายไปทั้งพี่ เป็ดพี่ต่าย
Uh, keep the music box wound up. Piece of cake.
แล้วเราจะ
Have a good night, and I'll talk to you tomorrow.
แล้วเราจะเห็นได้ไง มืดชิบหายเลย พี่หมียังอยู่นะ โหมืดเฮ้ย ชิด ชิดอะไรวะ เสียงอะไรวะโคตรน่ากลัวเลยสัตว์นั่นหนึ่งนึงขอไขร้านนี่ก่อน เสียงมันมาจากด้านหน้าเนี่ย ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าคืออะไร โอ้ยเชี่ยมืดเชี่ยเชี่ยโอ้ยโอ้นี่ไง พี่ต่ายเขาอยู่ห้องนี้นะ โอเค แล้วพี่เป็ดล่ะ พี่เป็ดไม่รู้ไปไหนนะ อาจจะมาแทะอยู่ในห้องดำๆนั้นก็ได้ เนี่ยพี่เป็ดอาจจะไปอยู่นี่ก็ได้ พี่ต่ายอยู่นี่โอเค ยังได้อยู่ยังได้อยู่ คือทางรอดของเราคือยังไงวะ คือมันไม่มีประตูให้ปิดแล้วอะ คือเราต้องสวมหมวกไอ้นี่จริงๆเหรอ ถามจริง แม่งโคตรแบบ แล้วเราจะ ผมย้ายมากล้องนี้กัน โอเค โอ้เราต้องต้องกดค้างไว้นะ พี่เป็ด อุ้ย อุ้ย เสียงท่อ มีเสียงจากในท่อ เดี๋ยวนึง ผมขอรีชาร์จนี่ก่อน โอ้โห กูใส่หมวกเลย อุ้ย อันนี้มันไปยัง ไปแล้วใช่ไหมโอเค ไปแล้วนะครับ โอ้ ใส่หมวกก็คือ เหมือนกับว่าเขาจะออกจากท่อไปเลยใช่ไหมอุ้ย อุ้ย อันนี้รถ อันนี้รถ โอเค โอ้เดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนะ ภาคแรกพี่เป็ดมาทางขวา พี่ต่ายมาทางซ้าย คราวนี้ภาคนี้ พี่เป็ดมาทางซ้าย แสดงว่าไอ้ต่ายมันต้องมาทางขวาอย่างแน่นอน เอาพี่หมี เอาเฮ้ย เฮ้ย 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 เชี่ยแล้ว พี่หมีหาย ไอชิบหาย จบแล้ว จบแล้ว กูจบแล้ว game over แน่นอน เฮ้ย พี่เป็ดอยู่นี่ โอเค พี่เป็ดอยู่นี่ แล้วพี่ต่ายกูไปไหนวะ แป๊บหนึ่งนะ แป๊บหนึ่งนะ พี่ต่ายหายไปไหนไม่รู้ อีพี่หมีเนี่ย นี่อีพี่หมีเนี่ย เอ้ย โอ้ พี่เป็ดมาแล้วไง เฮ้ยเสียงมุดท่อ แป๊บนึงขอไขลานกัน เอาให้เต็มเอาให้เต็ม ไขลานไขลานโอเค เฮ้ยอือพี่ต่ายกูมากูสวมหมวกเลยโอ้โหนะมันผ่าน แบบอือ ไปแล้วใช่ไหม ไปแล้วนะครับพี่ต่ายไปแล้วแสดงว่าพี่ต่ายมันแสดงว่าทุกตัวเนี่ยต้องสวมหมวกหมวกเพื่อกันไว้ด้วยไหมเนี่ย ไปสักทีเหรอวะ ไม่ไปสักทีเหี้ยน่ากลัวชิบหายเลยภาคเหี้ยนี้ก็น่ากลัวเลยมึงดูให้ดีมึงดูให้ดีกูจะพัด ไฟฉายมันเปิดไม่ได้นะครับเมื่อกี้ เฮ้ยพี่หมีโอ้ยพี่หมีมา เชี่ยพี่หมีมา คือผมจะบอกว่าเกมนี้ผมว่าน่าจะต้องไขลานไว้ตลอดเพื่ออะไรสักอย่างหนึ่งผมผมอาจจะผมอาจจะไม่รู้ตอนนี้แต่ในอนาคตอาจจะรู้แน่ๆ โอเค คือผมต้องไขลานไอ้กล่องนี้ไว้ตลอดนะไอ้กล่อง music box เนี่ยไม่รู้ว่าทำไมด้วย แถมกล้องแม่งก็มืดสัสๆ อุ้ย
น้องน้องสนใจเนื้อแดดเดียวหรือเปล่า
โอ้โห มาใกล้ขนาดนี้เลยอย่างนั้นเลย ขอไขลานนิดนึง เต็มแล้วกูสวมหมวก ยังอยู่ไหมเนี่ยหายไปแล้ว ไอ้เชี่ยมุดท่อฝั่งไหนวะ เชี่ยเออมันนี่ประตูอ่ะ มันมันนี่ประตูมันทำให้ผมโลกมากเลยเว้ย เดี๋ยวรีก่อนรีก่อน เต็ม เอาชิดโอ้โหพี่ตาย อีพี่ตายนี่มาอีกแล้ว เฮ้ยหกโมง yes โอ้โห ผมนึกว่าผมจะไม่รอดคืนแรกซะแล้วเฮ้ย ภาคสองมันโหดขนาดนี้เลยเหรอวะ เชี่ยลง มันลงเวทีทุกตัวเลยโหดมากเลยภาคนี้มันลงเวทีทุกตัวเลยอะ รวมถึง พี่หมีด้วย โอ้มันลดตั้งแต่ลดเร็วมาก โอเคครับท่านผู้ชมเอาไว้เจอกันใหม่ใน part หน้าดีกว่าครับผมจะเล่นเป็นเป็นคืนเป็นคืนนะโอเคเอาไว้เจอกันใหม่ใน part หน้านะครับท่านผู้ชมโอเค ciao.